สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบ นะครับเดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับอาจจะเพิ่งเข้ามานะครับน้องแอดขอแจ้งเนาะท่านใดสนใจเข้ากลุ่มนะครับพี่ๆเข้ากลุ่มแนวทางฟรีหรือว่านะครับ เข้าไปเข้าไปเสี่ยงโชคนะครับบ้านนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆเนาะเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับหรือว่าใครอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับนอกเหนือจากที่ผมลงใน YouTube นะครับก็จะมีหลากหลายแนวทางนะครับก็บอกแอดมินได้นะครับเดี๋ยวแอดมินจะดึงเข้ากลุ่มนะครับพี่ๆเนาะ นะครับก็ท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แนวทางของเราเมื่อคืนนี้มาดูนะครับว่ารอบไหนเข้าบ้างนะครับพี่ๆ เมื่อคืนนี้นะครับผมผมให้เก้ากับห้านะครับลาวสามัคคีผลที่ออกสี่ เจ็ด หกกับห้า สี่ ของเราห้า สี่ ห้า สี่ไม่มีนะครับพี่ๆใครวิ่งรูดที่ห้าเข้าไปที่ห้า สี่ นะครับรอบนี้ ส่วนลาวสามัคคี vip นะครับผมให้สามกับเก้านะครับผลที่ออก สอง หก สองกับศูนย์ สองนะครับพี่ๆรอบนี้รอบนี้ไม่มีนะครับหลุดไปนะครับ ส่วนลาว vip นะครับให้ศูนย์กับหกนะครับผลที่ออก หก ศูนย์ หนึ่งกับสอง หกนะครับผมในรอบนี้นะครับเนาะใครวิ่งรูดที่หกนะครับเข้าไปที่สอง หกนะครับของเราไม่มีไม่มีตัวเจาะเนาะ ส่วนใครวิ่งรูดที่ศูนย์นะครับเข้าไปที่ศูนย์ หนึ่งตรงๆเน้นๆนะครับผมไม่รู้ว่ามีพี่ๆท่านใดเนาะ ถูกสามตัวหรือเปล่านะครับในรอบนี้นะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆที่มีโชคด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางของค่ำคืนนี้นะครับมาพร้อมกับสายฝนนะครับตรงระยองเนาะแถวผมก็ที่ทำงานก็ฝนตกลินๆนะครับ ช่วงเวลาห้าโมงครึ่งนะครับผม รอบเรานะครับลาวไอ้รอบแรกนะครับลาวสามัคคีนะครับพี่ๆเนาะลาวสามัคคี ผมได้นะครับผมได้ หนึ่งแล้วก็ห้านะครับพี่ๆสายรูดผมให้ไปที่เลขห้านะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ดนะครับเม็ดเดียว หนึ่งห้าหกนะครับผม อันนี้ลาวสามัคคีนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะห้าหก ห้าเจ็ดแล้วก็ หนึ่งเจ็ดนะครับผม นะครับตามนี้เลยนะครับผม ส่วนลาวสามัคคีนะครับ วี ไอ พี ลาวสามัคคี vip ผมได้ หนึ่ง แล้วก็เจ็ดนะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหกนะครับสามตัวหนึ่งเจ็ดหกนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ หนึ่งศูนย์นะครับ นี่เลย ส่วนลาว vip นะครับลาว vip ผมได้ศูนย์แล้วก็หกนะครับสายรูดนะครับผม สายรูดนี้ผมให้ไปที่เลขหกนะครับ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเก้านะครับเม็ดเดียวศูนย์หกศูนย์นะครับ ตัวเน้นของเราก็จะเป็นในที่หกศูนย์ หกเก้า แล้วก็ศูนย์เก้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทางลาวรอบดึกนะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับเนาะค่ำคืนนี้ขอให้ดวงเฮงดวงปังทุกท่านนะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ารับชมหนังขายยาเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ